สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ปทส.จ่อลงพื้นที่กกอก สัปดาห์หน้า หลังรับโอนสำนวนคดีลุงพลลุกป่าสงวนสร้างวังพญานาค พลตำรวจตรีพิทักษ์อุทัยธรรมผู้บังคับการกองปราบปราม การกระทำผิด เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผบก.ปทส.เรียกประชุมพนักงานสอบสวน หลังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีคำสั่งให้โอนสำนวนคดีที่นายชัยพลวิภาหรือลุงพล และพรรคพวกกระทำผิดเกี่ยวกับการตัดไม้บุกรุกป่าสงวน และการก่อสร้างวังพญานาค จากสถานีตำรวจภูธรกกตูมจังหวัดมุกดาหาร มาให้บก.ปทส.ดำเนินการ โดยพลตำรวจตรีพิทักษ์เปิดเผยว่า หลังมีคำสั่งโดนสำนวนได้ตั้งคณะพนักงานสอบสวนเพื่อวางแนวทางการสอบสวนก่อนเตรียมลงพื้นที่ตรวจสอบในสัปดาห์หน้า ซึ่งสถานีตำรวจภูธรกกตูมดำเนินการไปพอสมควรแล้ว โดยบก.ปทส.จะรับสำนวนมาตรวจสอบ ว่ามีความครบถ้วนหรือไม่ เรียกสอบพยานใดบ้าง ซึ่งคดีนี้จะเป็นการบุกรุกหรือไม่ ยังไม่อาจยืนยันได้ ต้องไปตรวจสอบดูว่าแนวเขตนั้นเป็นป่าสงวนหรืออุทยานแห่งชาติ รวมถึงสอบถามเจตนาผู้กระทำผิดว่าเป็นอย่างไร และก่อนหน้านี้ ได้สั่งการให้กก.3 บก.ปทส.สืบสวนรวบรวมข้อมูลไว้ก่อนแล้ว คาดว่า จะใช้เวลาไม่นาน และคดีไม่สลับซับซ้อนมาก อีกทั้งรู้ตัวละคร ในคดี ตามที่มีการนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้แล้ว ผู้บัญชาการปทส.กล่าวอีกว่าคดีนี้หากพบการกระทำความผิดในส่วนของการก่อสร้างพญานาค จะต้องหารือร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นอีกครั้งว่า จะสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสาธารณะได้หรือไม่ ส่วนการเรียรายเงินรับบริจาค เบื้องต้นอาจเข้าข่ายความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน แต่ต้องไปตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้ง มาต่อกันที่ทางป่าไม้นะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ วันที่ 3 มีนาคม 2564 ป่าไม้ได้ไปโผล่ที่บ้านลุงพล แย้ม 12 คนไม่รอด อัจฉริยะจ่อฟันอีกหนึ่งคดี เชื่อมีนาปิดเกมแน่ กรณีที่ลุงพลป้าแตนเดินทางเข้าไปให้ปากคำต่อพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรกกตูม จังหวัดมุกดาหาร ในคดีร่วมกันทำไม้หวงห้าม อันยังไม่ได้แปรรูป ในป่าสงวนแห่งชาติ ดงภูพานจังหวัดมุกดาหาร โดยลุงพลและป้าแตนเดินทางมาพร้อมกับทนายสมเกียรติ โรจนวรกมล ทนายความส่วนตัว โดยลุงพลและป้าแตน เปิดเผยหลังเข้ารับทราบข้อกล่าวหาว่า รายละเอียดขอให้สอบถามทนายความ จะทราบรายละเอียดทั้งหมด เพราะตนทั้งสองคนไม่ได้เครียด และไม่ได้กังวลอะไร แม้ว่าจะมีหลายคดีที่ได้เข้ารับทราบข้อกล่าวหา และพนักงานสอบสวนเตรียมนัดส่งฟ้อง เป็นผู้ต้องหาในสัปดาห์นี้ ล่าสุดวันที่ 3 มีนาคม 2564 นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้ออกมาไลฟ์สดพร้อมให้ข้อมูลว่า เดือนมีนาคม 2564 เจ้าหน้าที่อาจจะมีการออกหมายจับ ผู้ต้องหาในคดีของน้องชมพู่ และมีการพูดถึงประเด็นเตรียมเอาผิดลุงพล ที่โฆษณาอาหารเสริมยี่ห้อหนึ่งเกินจริง โดยอ้างสรรพคุณว่าทานแล้วตาใส ตาสว่าง แล้วเด็ก 5 ขวบก็ทานได้ พร้อมทิ้งปริศนาว่า ระหว่างทนายตั้มกับเทวดานางฟ้า ใครจะถูกจับก่อนกัน มาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันนะคะ โซเชียลท่านหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีข้อความว่า สตช.อนุมัติ คดีตัดไม้ลุกป่า ให้ปทส.รับทำต่อจากสถานีตำรวจภูธรกกตูมแล้ว อาทิตย์หน้าลงพื้นที่ คดีเงินบริจาค สร้างปูนปั้น ก็อยู่ในข่ายของปทส.
ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไปในโลกออนไลน์ ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า เร็วหน่อยจ้า มันจะไปเมืองนอกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า EFC เลียไข่ มันจะพาไปอยู่เมืองนอกแล้ว แคนาดา ฮ่าฮ่าฮ่า มีคดีเยอะขนาดนี้ คงได้แค่เข้าทางธรรมชาติมั้งคะ เหมือนพม่าหลบเข้าไทย หมาดำก็ปึกเนาะ อยากรู้จริงๆ กฎหมายจะทำอะไรพวกมันได้ไหม แม่งท้อที่จะตามข่าวพวกมันแล้ว หลุดได้ทุกคดีเก่งชิบหาย ไหนว่าทนายจะไปร้องไง ร้องไห้หรือร้องอะไรครับ เห็นพูดอยู่นะป้า ว่าไม่ได้หูฝาด เพราะว่าที่นี่เดินทางสะดวกกว่าไปกรุงเทพ งี้สาวกที่โดนด้วย 12 คนทำไงอ่ะ เขาจะลงอาทิตย์หน้าแล้ว ไม่จันทร์ก็อังคาร รอบแรกมันโดน 5 ข้อนะวันนั้น ตั้งหน้าตั้งตารอ อยากให้มันโดนจับ อันไหนจะทำคดีมัดตัวมันแน่นๆที่สุด ระหว่างตำรวจกับปทส. อีนางแคนาดา กะจะสูบไอ้พวยให้หมดตัว ก็ถีบ ถีบหัวส่งแน่นอน ถึงชวนไปแคนาดา รู้ทั้งรู้ว่ามันผิด